เรามาแล้ว สบายดีทุกคน เมื่อวานนี่ผัวยายแปรเอาแมงขนุนลงไปขายให้พี่น้องตอนเฮากำลังสิเตรียมตัวออกรถไป ขึ้นบ้านใหม่ป้าอะไรก็ขึ้นไปหาลูกชายอะไรพี่น้องบ่ได้ถ่ายเขาคลิปเนาะ สีมึงเห็นกินยังเฮ้ย อ๋อ กำลังไทยหุ่นหน้าบ่พี่อ้าย ฮักสิลงมานี่บ่ เออ อ้าว ผ้าร้านเคยเห็นยังอีแหละนะ เทปูนนี่แหละ โอ้ยเอาเอาผู้บ่กินนะเอา เอาเมื่อโลดเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นว่าประสดแม่เฒ่าโอ้ย อ่ะคือกินสินะเอาเมื่อโลดเพิ่นว่า
ชิมเบิ่งได้นี่ไม่ได้กิน
<laughs> พญาพามกินบ่ได้
เป็นชื่อเอติมมาให้
<laughs> บ่แม่นของผู้ใหญ่จะดีซื้อน้ำนั่นลูกชาย แล้วเอามาให้เอามาแบ่ง
ใจดี
เอามาแบ่งให้น้องซีกิน แล้วก็สิให้บ้านสีเขียวแน่สิไปให้เบาดาวแน่แล้วก็แจกนักเรียนแน่ มาบ้านก็เอาไปให้เจมาลา กับพี่น้องเพิ่น จักตาพี่อ้ายอันสิไทยตะกะนะ
ตาแล้วเลยหน้าพระเจ้าเนี่ย
แน่เฮ็ดแตหน้าผู้เจ้าบ่
เขาเห็นถงอ่ะเขาเห็นเลยเขา
เออเขาเจ็ดเองเขาซ้ำ อืมอืม กินบ่เบิดดอก
แซ่บอยู่เลยชิมกัน
มึงเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ย่องกินเป็นเถอะนะได้กินอีกได้นี่ <laughs> แซ่บอยู่ได้อาสัน เบิ่งเบิ่ง น้องซีปิ่งกบสู่พญายพามกินว่าสัน
โอ้ยผมกินนี่หัวแล้วล่ะเขาแล้วแหละ
เจ้าน่ะกินแล้วแหละ
เขาบึ้ง
เออกินต้มอึ่งเอออีซี มันบอกกินอึ่งพี่น้องอีซีนะ อ่ะเฮ้ยเอาซีมแล้วเอาไปใส่ตู้เย็นไว้มันสิเปื่อย ว่าให้ผัวยายแปรกินน้ำ
ซิมว่าบ่กิน
<laughs> มึงดูพี่น้องซีมมันก็บอกกินมึงดูมันสิกินเริ่มมันบอกซีมเอาไปใส่ซองผิดเมียน ไว้ให้ผัวกินน้ำกับพ่อมึงน้ำบัดเขาขึ้นมาแต่ไทยนา
พอดี
สิแจกนางเฮียน ตอนสวยๆจักหน่อยแล้วเขากำลังหลังมาแล้วก็ จะให้บ้านสีเขียวแน่ไปให้บ่าวดาวแน่
บ่ให้ข่อยน้ำบ่
เอาก็สิแตกงามๆอยู่หั่นน่ะอีใต้เน่าอันนี้
บ่ข่อยก็อยากกินอีกเด้
มึงอยากมันก็ลงไป มันแก่เสือกบพี่น้อง มันแก่เสือกบไหม เออ
ข่อยกินอีกนะ
มันแก่เสือกบ เออนี่เด้ พญายพามกับร้านเคยกินตบอึ่งฮะกันแล้วเดือสองโต
ร้านเคย ร้านเคยกินมะม่วงอ่ะนะ
ฮะ
ร้านเคยกินมะม่วงกับข้าวน่ะนะ
อาจารย์
เอ้าร้านเคยกิน
เฮ้อ โอ้ยมันสุกมันใสก็แน่ดิบๆสิไปกินจังได๋
พ่อไปทำไงพ่อเนาะ
ให้มันสุกซะก่อน ป้าตะกะนะสามสีงามขี้งัวเต็มดำขลืออยู่
โอ้ยเหมือนเอาไปเบิด
เอาไปใส่
เด้แหล่เหมือนเอาไป
เออไปใส่เหงาผ้า
อ๋อสามสิบกว่าทอง
สามสิบก็สอบมึงดูพี่น้องไปเพิ่นเว้าขึ้นเจเจแหล่คือเจเขียวอันนี้
เอาไว้แล้วข้ามแล้วห้องน่ะ
เจเขียวเอาขี้งัวเพิ่นไปสามสิบกว่าสอบว่าซั่น ขึ้นมาแล้วมักม่วงปุ่มนะ
มันขึ้นแล้วขยะก็ขึ้นแล้วแล้วขยะกันเลย
ว้ายเพิ่นสิไปขึ้นได้เคยคือบ่ขึ้นมาบ่มแน่เคย
เจชายเลยค่ะ
มันจ่อกินเรื่อยๆมันก็ได้
แล้วก็
เลย
จอบกินเทื่อละหน่วย
เจชาย
ฮะ
เจ้าก็บ่ได้คิดว่าเป็นเจโมวะ
มันตั้งเองมันหลด
แซ่บอยู่
เนี่ย ว่าเขาเป็นเจ
ฮะ
เป่าเนื้อหายัง ไม่ตาย
ถ้าก็ใช่ว่าเขาเอิ้นเจซีก็มันบ่มีเงินแน่นั่นนะจ๊ะ
อืม เอาค่ะค่ะเขาเอิ้นเจแล้วค่ะอันมีปึ๊บขึ้นมาเลยซั่น อืม
มีอะไรด่าแบบ ชีสาวพัน
ทางเมืองคันได้เมื่อหายายแปรสิจงมาให้จัก สามสี่ อันมาให้เพิ่นกับลูกชายหึลูกชายมาเข้าโรงเรียน
ที่น้ำมันสามแสนมา
เออไปซื้ออยู่ห้านไผแหละ
คนละปั๊ม
มึงแนมเห็นอีจออยู่
อีจอยวะ
อืม
ว่าพื้นอีก
โทรโทรหามันดูให้มันมานี่ โทรหามันดูเฮ้ย
อืม
โทรดูเดียวนี่ มันอยู่อยู่บ่
อืม
เมื่อวานเห็นมันหิวอีหยังหยางมาแต่บ้านนาโมงจ้อยมาใช้บ่แต่บ้านนาโมงมันว่า
นี่เลย
จับให้มัน
โอ้ลงเลย
เออ โอ้ทาใส่น้ำมันนี่มาตรฐานเนาะ เป่าเป่าปากมันเลยลงเลย อีสีเอ้ยมึงเบิ่งดู
มันจนแห้งทางไม่ติดต้นเงี้ยก็แหลม
เอ้ยใครตั้งแต่บ่มันบ่อันนอกเนาะ
อืม
ทั้งข้าวขี้เมียงกับบ่ดีอีกแล้ว อ้าวหรือไทยเฮาน่ะก็จักสิไทยหน้าได้หรือบ่ปีนี่ มันบ่แห้ง พ่อใหญ่พามหาวเด้อพี่น้องเอ้ยเตรียมสิไทยตะกะอะไร
ว่ากินเราจะตกกา มัน เราไม่อยาก
ผู้ความเพิ่นหาวน่ะนะสิ
แล้ว
ทั้งนี้นะ
โพดโพเนาะ
นี่อ่ะ
แต่ว่าว่าสองตาแล้วอ่ะ
เออ มึงดูพ่อใหญ่พามนะ
ได้ยากแล้วอ่ะ
พ่อใหญ่พามอยากตกกะว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มันเป็นหาวคัก
โอ้ยตัวที่ท้องตามันเนี่ย
โพนมื้อนี้นะ
อ่า
สิตกอหลีตินี่นะ
มาแล้วเบิ่ง
ว่า พี่น้องเอ้ย จะอ้อมว่าโลเด้องัวสิวนเขาจะหวาน
เด้หัวไป อ๋อ
โทรหาเขียวจ่อยค่ะวะ
เอาไปโทรไปโทรมันสิหับมึงอยู่บ่ อะโก้ยส่งกูเปียกซ้ำนี่ โอ้ยสมมือไทยขออภัยหลายพี่น้อง มีเพจมันอยู่บ่
มีหนังประเภท
เป็นเฮ้ยบ่ได้พันยังบ่เฮ้ย หึ
บ่
แล้วพันได้ถีบกูอีกมึงกูสิถีบมึงคืนในความจริงโลด
สี่คืนซ้อนกับพัน
โอ้ พันบ่พันเอาเลขเอาเบอร์พันมาถีบกู กูจะถีบคืนในความจริงนะบาดนี่ก็บ่ <laughs> กูบ่พัน
พันลงขึ้นบอกพวงมาลักตี
ฮะ
พันขึ้นบอกพวงมาลักตี
พวกหลักตี
เออพวงลักตี
อืมพวกหลายตี โอ้มาตีมันอลีเนี่ยนะ
ยัง
มึงอยู่ไหน
เรื่องยัง
อืม
มาหนีด้วนอยู่งานใครซุยนี่
กูสิไปสีข่าวข่าวบดกินแล้ว
โอ้ยห่ามึงเอ้ย
ไปโลดจ้ะไปโลด
เออเออสิถูเฮือนสิถูเฮือน
ไปโลดจ้ะ
ไปโลดไปโลดไปโลด
โอเคไหมรถน่ะ น้ำมันน้ำน่ะบกเลยอ่ะ
อืม มันยังบ่ตายพี่น้องยังได้ยินเสียงมันอยู่พี่น้องได้ยินอยู่บ่กูสิไปสีขาวกูสิถูเฮือนมันว่ะ
โอเคนะ
ทูเฮือนกูไปลายไปตีลายมันก็เลยน่ะ
สองคืนให้มันไปตี ค่าแล้วบอกมันยังคืนมา
ใครแต่มันวันตายเนาะ
บ่ได้นอนสองมื้อสองคืน
ว่าเอา
อะไร
น้ำกันสนิมมันมาใส่
ห้างเผิงดียังอันนี้นะฮะ ดูสิ
ใส่ที่กี่แล้ววันนี้ใส่เลย
ห้างเผิงห่างพี่น้อง รถไทยพี่อายังดีอยู่ได้ยังดีกว่ารถเฮาอีก เฮาน่ะสิได้ซื้อพ่วงไทยใหม่พี่อ้ายเอ้ยแพงอยู่พี่อ้าย พานไทยหรือพ่วงนี่แหละ โอ้พี่น้องเอ้ย มันหาวอะไรหรอ เป็นไงพามหาวปีนี่นะ ว่าสิตกกะสองตามาใส่มาเนี่ยนะ ได้ร้านเคยมาอยู่น้ำละแห้งหาว แล้วใส่ผอมน่ะสิ ฮะ
ใจแก่
เรามาแต่เช้าอลีนี่เนาะ อืม
เอามันใช้ก็ลองเชื่อกับผู้อื่น
ฮะ
ลองเชื่อกับผู้อื่น
สิตกนะ
เออ
จะแส่แล้วกระปุกนะ
โอเคนะ
แบบแบบแส่คาตาเลยบ่
อ่าโอเคแท้ทุกอย่าง
เออจุ่มใส่น้ำ เอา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  <laughs> จนปิว <laughs> ลองดูพวกหน้าเราน่ะงามพี่น้องเอ้ย สองแถวเลียนลงไปสอดติดกับบ่าวบอยพุ่นแหละพูน
ชอบชวนกันเนี่ย
ฮะ
ชอบชวนเนี่ยโอเมียบะ
ยังก็
ชอบสวย
รอบสวยรอบสวยกูแจกไอติมหั่นติแล้วก็
เดี๋ยวโรงเรียนโรงเรียน
จักบักไก่อีทิน ไปนำกันมื้อนั่นน่ะเน่าครับที่อยู่
เออคณะสูง
ขายให้ได้นะ
คณะสูง
เออขนาดมันสูงแฮง พี่น้องเอ้ยหาวคัก ไงพาม
คณะเราสูงเราก็เนี่ยเดี๋ยวคณะเราสูง
บัตรบัตรเอารถลงเด้ผู้เจ้าปิว
เออ
ผู้เจ้าผู้ขับรถน่ะปิวแพง
ไม่ได้มาอยู่นี่
ซ้อมๆมันสิปิวอีก <laughs> ปิวอีหลี
คณะสูงปิวบ่
เออปิวไปนำรถแพงๆ กะมันก็ลกม่วนก็ทำสิงามและขี้งัวเต็มไหนา อืมปลาหลำอยู่ได้พี่น้อง พอดีแท็กก็ ยังไทยบ่ได้ เบิ่งเงินซะก่อนพี่น้องไปซื้อพานไทยฮักเบิดสองพาน โอ้ย มันสาด
คณะสูง
มีแต่แนว
คณะสูงพลัง
มีผู้ใหญ่ใจดีเปย์คือบ่าวบอยเขาอยู่รถจักรก็ซื้อให้รถไถก็ซื้อให้เอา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 
เรื่องนะ
<laughs> สิแหงกระปิวขากของได้นี่นะ <laughs>
จะลงกับขาได้หรอ
ใช่แต่มันแห้งพวกอีซีนะพี่น้องเอ้ย มันใหญ่มันขึ้นแน่ ทำไปหน่อยๆเพิ่งลิงคือดีแท็กนะพอแห้ง
เพื่อนนี่ เพื่อนท้าลงก็อะไรตีโย่กูหือตีกูยังอีก
อืม ตีขึ้นอยู่บ่ล่ะ
กูหมายสู่ตายเลย
สื่อตายพี่น้องเอ้ย น่าเก็บภาพมาเพียงสำนี้เด้อผู้อีดำไปแหละพี่น้อง พู
จะดำไปใช้
นผู้น่ะน่ะสีผู้เด้ผู้สี
ไปหาทำไมวะ
พุ่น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 พายกระตาถือเสียมนะสิ สิไปหาเห็ดปวกมาเนาะน่ะ
โคตร
พูนพี่น้องเห็นขี้มิมแต่ว่าซูมกล้องไปสุดแล้วนะนี่ ผู้ถือเสียมพายกระตาพี่น้อง
คนคน
แม่ไปหาเสี่ยวผู้บ่เสี่ยวเอื้อยผู้แม่บ่ขอดผู้
โคตรนะ
ผู้ สิลงหวยแล้วพี่น้องสิขวมหวยแล้วผู้
เอาวะอาบน้ำให้
บ้ากูสิกูสิมืออาบเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
สิเมื่ออาบเอง เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องลงไปก่อนเตรียมตัวสิเอากระแลมไปให้นักเรียนจักหน่อยนะครูมา นักเรียนจักสิมาหลายหรือบ่นักเรียนปกตินะห้าสิบกว่าว่าซั่น ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อขอให้บุญหนุนนำกับพวกเอื้อยอยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคือกัน สบายดี ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์คำติชม